สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะคุณแม่ซูซานจะให้ลำเหรอคุณแม่ซูซาน อืม
คุณแม่สุซานคะ
อืมป้าท้ายบ้านลำสวยค่ะอื
ให้ให้สว ให้สวลำบ้าง
ม อืม
เนาะ ให้สวลำแน
คุณทิพว่รรณสวัสดีค่ะคุณโย่งสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณรักถิ่นนะ
ก็
คุณ
ขึ้นไลฟ์ทุกช่องนะคะสิไลฟ์ทุกช่อง
ไลฟ์ทุกช่องเพราะว่าเราก็ดีใจเนาะที่จะ
ใช่ อืมไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
มีนะคะเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ต่างแดนต่างอะไรเนาะที่จะมาจอง
อืม
เสือ เสือตอนนี้มีกี่มีอ่ะเขาจองกี่อันแล้วถึงไหนแล้ว
คุณยูโรเหรอ
จ้า
เนี่ยเนี่ยกำลังหาคอมเมนต์คุณยูโร เอฟ ซี บอกว่าคุณยูโรส่งมาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าคุณยูโรโทรมาโทรมาอยู่
อืม
เมื่อกี้ก็โทรหาเสือแล้ว
เหรอเออนั่นแหละ
คุณยูโรบอกว่าคุยกับลุงกับพี่เน่งแล้วโอเค
จ้าพอดีป้าบอกว่าคุยได้คุยอยู่
อืม
ครับผมนะ
นั่นนะ จ้า
โอเคนะพี่เสือเห็นคอมเมนต์คุณยูโรแล้วนะฮะ
ก็อย่าให้คุณยูโรมาอยู่ จ้าอย่าให้คุณยูโรมาอยู่ใกล้ย้ายจากนู้นมาอยู่นี่
ครับผม ครับ
ก็จะดีใจมีเพื่อนบ้านที่อยู่ต่างแดนแล้วเรา
คนซื้อไม่พูดคนพูดไม่ซื้อเฮ้ยพี่เสือชอบคำนี้จังเลย
ได้มาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์นะฮะที่ส่งไปในช่องต่างๆเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นเออ
บอกว่า อ่า อ่าแต่ไม่ซื้อ
คือแบบไม่ซื้อไงบ่น
บ่นอ๋อ
เออ เออเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่พี่เสือชอบมากเลยนะจากคุณซีเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คุณซีไทยสงบอกว่าคนซื้อไม่พูดคนพูดไม่ซื้อถูกต้องเลยนะฮะ
อืม
คือไม่ว่าใครจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นั่นคือเหตุผลส่วนตัวของ ผู้ซื้อหรือว่าลูกค้านะฮะเราไม่ต้องไปคิดแทนนะฮะ
คนอยากได้แล้วเขาซื้อเลย
อืม ไม่ต้องไปคิดแทนนะคุณผู้ชมนะฮะเขาตัดสินใจแล้วนะว่าเขาอยากได้เขาอยากอยู่นะก็ เราก็
เอาสีนี้
ฮะ ไม่ใช่มันจ้าเกิน
ข้าวได้แล้ว
เนี่ยแค่นี้พอ นะเราคิดแค่นี้พอนะคุณผู้ชมนะคือ ทุกอย่างเนี่ยนะฮะ พี่เสือเชื่อว่าคนที่เขาเป็น
ยายชี้ค่อยอยากกินข้าวเที่ยงแล้ว
ผู้บริโภคเนี่ย
<laughs>
เขารู้ว่าอะไรคือความเหมาะสมนะอะไรคือความเหมาะ
เออ อยากกินข้าวเที่ยงแล้ว
เพราะฉะนั้นนะฮะ
ไอ้เพื่อนมึงไปเอ็มเพื่อนมึงไปนี่ค่ะ
กำลัง กำลังจะทำข้าวแรงให้ลูกชายจ้า
เราไม่ต้องไป คิดแทนคนอื่นนะฮะ
ไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่น
อยู่ได้บ่
ยังไม่ได้อุ่นกินข้าวเจ้าเอา
กินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวเจ้าเอาอุ่น
จ้า
อุ่นแกงน้ำมัน
ทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะคุณผู้ชมนะ
ข้าวเจ้าอยู่น้ำมอนะอุ่นอุ่น
แถวบ้านพี่เสือนะรู้เปล่า
เลยเนี่ย
แถวบ้านพี่เสือพี่เสือก็จะไปถ่ายคลิปอยู่นะ
นี่นะอุ่นอันนี้นะ
อืมไม่
เออ
ลักษณะ
อุ่นหรอก
แกงน้ำมัน
ที่เหมือนแบบนี้เลยนะอยู่ติดถนนแบบนี้แหละ
มึงเนาะ
เขาซื้อมาไร่ละ
เนี่ย
อุ่นอุ่นอยู่บ่
แซ่บ
เมื่อประมาณสักห้า
แล้วข้าวเหนียวอยู่นะเอาข้าวเจ้าอะไรไหม
ข้าวเจ้านะข้าวเหนียว
เดี๋ยวท้องเมนก็เจอท้องเมนพร้อม
ห้าหกปีที่แล้ว
ต้องมาเลย
คือคนขายเนี่ยเขาเขา
มาตักเอา
แล้วเขาก็
อุ่น
คือไม่ได้ใช้พื้นที่ทำอะไรมันเป็นทุ่งนาธรรมดา
จานไหม้จานมาไหม้
รู้ไหมตอนนี้เขาขายไร่ละ
จานสวย
หกแสน
ให้ได้กินกับอันนี้แล้วนี่ กินผัก
ซื้อมาแค่ประมาณสี่ห้าปีนี่แหละ
หวานมะเขือ
อัพราคาโอ้สิบห้าปี
ถ้าไม่กินไม่กินแล้ว
มันเป็นสิทธิ์ของ เจ้าของที่
อันนั้นเด็
กินข้าวได้แล้ว
ไม่ได้สวยเหมือนแอน
ตอน
เราต้อง
เทียน
พอได้กินข้าว
ยอมรับในเงื่อนไขหรือว่ากติกาหรือว่า
ไม่น้อยว่าไปกินข้าว
เออ
เหตุและผลของ ทั้งคนที่เป็น
ว่าอยู่ว่าป้าแตนไปอยู่ซ้าย
นะ ผู้ขายแล้วก็คนที่เป็น
หายไปเช้าไม่มาเลยไม่เดินผ่านตรงนี้
ผู้ซื้อนะ ถ้าเหตุผล
ไม่เห็นผ่าน
เลยอ่ะ
ลงตัวหรือว่า
เดินเดินผ่านเลย
ไม่เห็นไม่ได้เลย
กระบวนการตัดสินใจนะที่มีอะไรมาเกื้อหนุนให้เขาตัดสินใจมันสำเร็จ
มัน ขนาด ขนาดเมื่อคืนหนูว่าหนูไม่ได้นอนนะหนูตอนนี้ยังไม่ง่วงเลยนะ วันนี้แบบไม่ไม่ไม่สลืมสลือเลยนะ
เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะซื้อ เหมือนเราไป
ถามค่อยบอกว่าค่อยได้นอนอยู่บ่จักแล
เหมือนเราไปกินอาหารบนตึกใบหยกอ่ะเข้าใจไหมคุณผู้ชมนะ
ค่อยว่าค่อยไม่ได้นอน
อาหารบนตึกใบหยกเนี่ยบุฟเฟ่เท่าไหร่นะแปดร้อยเก้าสิบ
มันปัดปัน
ใช่ไหมนะครับถ้าพี่เสือจำไม่ผิดนะ
อายุว่าซื้อบะหมี่
บุฟเฟ่บนตึกใบหยกเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบ
รู้ลืมเลย
ท่านอาจจะคิดว่าโอ้มันแพงไปไหม
คนเหนียว
กินหมูกระทะร้อยเก้าสิบเก้าก็พอมั้งอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียว
คือบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมองให้
ลืมซื้อบะหมี่เลย
เยอะๆนะฮะ มันจะมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างนะที่มาสนับสนุนเราว่าอันไหนคือความคุ้มค่าอันไหนคือสิ่งที่ดีนะครับ ราคาไม่ใช่ตัวมาตัดสินนะว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ
รุ่งเลย
มันต้องดูเหตุผลองค์ประกอบมันด้วย
นาของอาทิตย์
มันเหมือนกันเหมือนเราไปซื้อเสื้อผ้าในโลตัสบอกเฮ้ยตัวละร้อยก็มีเสื้อยืดในขณะเดียวกันถ้าเราไปช็อปกีวองชี่ใช่ไหมฮะเราอาจจะเจอ เสื้อยืดตัวละสองพันแปดอย่างเงี้ยนะครับ
ยืดส้มเหรอยาย มันเป็นตาน้ำ
นะเพราะฉะนั้นก็
น้ำเขา
ทุกอย่างมันจะมีเหตุและผลมา
ต้ม
support ถ้ามันโอเคนะ
โอ้
เรามั่นใจเราเชื่อใจเราเกิด trust นะฮะต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ไม่ส้มแห้งแต่มันเป็นสีส้มก็ก็เดี๋ยวมันดอง
โอ้รู้ไหมอันนั้น
นะเราก็
นี่นี่แม่
นี่แม่นเออนี่แม่นรู้ไหมสด
สามารถ รับในราคาและในเงื่อนไข
รู้ไหมรู้ไหม
ไข่ดาว
ที่เกิดขึ้นได้
อาร์ตนะ รู้ไหมที่เห็นมีบอกห้ากิจบ้านเฮา
แม่ ก็มี
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมนะ
ยาอะไรเกี่ยว
คุณสุทินเสือผู้ดีมากจ้าครับผมขอบคุณนะครับ อยากได้เนาะจะได้อยู่ใกล้ๆลุงพลป้าแตนพี่เสือก็อยาก
เขาซื้อมะนาว
รู้เขาเชื่อมะนาวมาเขา
ได้นะคุณผู้ชม
แก้วไม่กี่เจอแก้วไม่กี่
แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่
ทอดไข่ดาว
เจอแก้วแก้วทำไมได้
ต้นเนาะนะว่า
ก่อน
แก้ว
ทางเจ้าของที่ดินก็คือเงิน
โอเค
ขอเป็นว่าเงินสดเท่านั้นเพื่อจะได้นำเงินสดตรงนี้มาพัฒนา จะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดความสวยงามเกิดความพร้อมเนาะนะรองรับให้กับเอฟ
ไม่เบอร์
ซีที่จะมาปลูกบ้าน
ค่อยนอนหรือค่อยไม่ได้นอน
จะมาทำนู่นทำนี่ในอนาคตนั่นเอง
นอนไปตื่นแล้วรับตื่นมา
ขอบคุณคุณติ๊กกี้นะครับขอบคุณคุณน้อยๆนะคุณมะยุรีสวัสดีครับผมคุณบรรจงสวัสดีครับผมคุณแม่สุภาพสวัสดีครับผมแ
หนูนอนตีสี่แล้วก็ แม่น้อยโทรมาตีห้า
เออ
ถวสมุทรสาครนะที่แพงมากไร่ละสามสี่ล้านเห็นไหมคุณสมปองบอกมานะ
ตีห้าหรือหกโมง ไม่มีการโลเลด้วย
ขอบคุณนะครับคุณปราณีบอกว่าดีใจที่ป้าได้ด้านหน้านะครับผม
ยังไม่งัวเงียนะวันนี้ลุ้นไง รุ่น
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคุณมยุ
เป็นรุ่นนะคะ
ไว้นอนน้อยแล้วมั้ง
รีนะอยากมีเงินซื้อไว้จังเห็นไหมหลายท่านก็เอาตรงๆนะ
บางทีจะจะแบบ ปวดตาหรือเบลอนะ
ถ้า ถ้า เอฟ ซีที่
อืม
มีความพร้อมเนี่ยพี่เสือเลือกเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านก็อยากจะได้ครอบครองคนละเนาะคนละล็อกอยู่แล้วเนาะ
มันก็ยังมีอันนั้นแหละ
ที่ดินมีคนจองหมดหรือยังครับนะคุณ
เพราะว่าพิเศษฮะ ไม่
ใจ ที่บ้านผมใต้สะพาน คุณโชติชัยอยู่แถวไหนครับผม นะไร่ล้านก็ไม่แพงนะถ้าอยู่ในทำเลหรือใน
ไม่ ไม่ได้เสีย
บริเวณที่ นะสามารถยอมรับได้นะอย่างที่เสือบอกไป เรื่องราคาเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยแรกนะในการที่เราจะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่นะ เรื่องราคานี่เป็นปัจจัยหลังๆเลยนะ ความสมเหตุสมผลความเหมาะสมกับที่อยู่อาศัยของเรา อย่าเรื่อง
เอ้าที่วัดจะขึ้นไปเหรอขึ้นไปไม่ได้เหรอ
คืออะไรก็แล้วแต่ เรื่องเรื่อง เรื่อง
จานได้แล้วบอก
เราไปนอนโรงแรม
ได้
จานใส่ใส่ไข่ดาว
การนอนโรงแรมคืนละ
นี่ คนนึง
หนึ่งหมื่นจ้ะ นอนโรงแรมคืนละหกร้อย เราก็เลยรับของ ทำไมโรงแรมคืนละหมื่นไม่มีคนไปนอน แต่ทีนี้คุณบอกจากเพื่อไปนอน อย่างโรงแรม ที่เซนไฮเวย์ที่เกาะยาว คืนหนึ่งเนี่ยนะเป็นแสน รู้สึกว่าราคาสูงสุดมันจะอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ
ไข่ก็ไม่มีเป็นน้ำนาง
อืม ที่นะครับเราบอกเลยนะครับเรื่องราคา เป็นปัจจัยนะ แต่ คุ้มค่า มันอยู่ที่ความพอใจแล้วก็ความสามารถยอมรับได้ ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะ คิดไม่เหมือนเพื่อนคิดต่าง
อืมลูกเขาจืดแซ่บไป
นอกกรอบไปบ้างก็ไม่เป็นไร เสือก็ สามารถ ยอมรับได้แล้วก็
หนูเนาะ
ทุกท่าน ก็ที่เสืออาจารย์ก็ขึ้นอยู่ หนึ่ง
มันเคยสอนแม่ลูก มันเป็นพระเป๋าสิทุกคน ตัวมาให้แม่กินนะลูก พ่อที่มาเขาตื่นนะแม่ ไม่ซาลาเปาซาลาเปาไปเลยสี่ก้อนมากินก้อนนึง มาสองอันน้องเพิ่นกิน ดึกดึกมาเลยแต่ดึกยามเข้าเลยนะแต่ดึกก่อนนะมันเลยเวลานอน
กินซาลาเปาเนาะ
อืม เขามาเว็บมันมันอมไม่ตลอดได้ดึกมานะมันกินตอนแรกมันนี่นะ หกทุ่มทีนี้มันก็มาเว็บกินนี่ แม่เรียนหมดแล้วนะเหลือแค่ขนมจีบ
ก็ไปซื้อมาไว้ให้เขา
มันก็ไมโครเวฟ
ลงมาก็เว ตำระบอกแก้วพริกได้ระบอก
นอนยังมือเช้ามันตีนพันยาวเนี่ย ตะมาให้ไปเรียกตีนเลย
ได้ตี
เออ มันเลยมันเลยที่นอนน่ะนะ
เอาอยู่ซื้อที่โน่แล้วเขาไม่แล้วเขาเหงา
พอรถนี้ก็หกฟุตแล้วยาวทำเลยอ่ะ
เขาเหงาก็เสียนั้นแล้ว
ยามยามเป็นนอนโรคหมาเขาเคยไม่ได้เด้อ ถ้ายามเป็นซื้อนะพัด ลิ้นน้ำมาจนมา
กินน้ำเบื่อน้ำมันได้แต่น้ำเย็นนะป้าแตนเลย
ว่าเขาพยายามไม่ได้เหมือน
ที่ไอ้มินน้อยนะมันกิน เมียน ไม่ได้
อืม
ไม่มาดอกเพราะว่ามันอยู่น้ำต้นออละ
อืมได้หมู่
มันได้หมู่มันไม่มา
แม่ไม่จะถามมาลูก ถามปานนี้ไม่ถามมาลูก
มันเอามันเอามาส่งเฮ้ยมันจะมาอยู่น้ำมันไม่อยู่น้ำแม่มัน มันเอามาส่งเฮ้ยอยู่หันหดต้นผักหวานนะมันส่ง
นี่อยู่แม่กับก่อน แม่ก่อนลูก
เอามาส่งเฮ้ยแล้วมาแหละไปมึง
ทำแล้วลูกถ้าปล่อยไปอย่างนี้ต่อไปมันก็ไม่อยู่แม่แล้วไปลิ้นเซ็ต แบบหน้าร้านบุญเหรอ ซื้อก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยเพราะฉันไม่ได้ไปซื้อเพิ่มอีก ห้าสิบใบ ห้าสิบบาท
นะ
ก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยต้องไปหาเพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่
ที่ไหนอะร้านที่ร้านจาน
เหลืออยู่สองล็อกเหรอโอ้ ใจด้วยเหลือแค่สองล็อกพี่น้องเอ้ย
ไม่น่าเชื่อ ว่ายังไงว่าเหลือที่อะไร
สรุปว่าใครเลย ในหู
ไปไปกินเลยที่อ่ะ อืม
เป็นการช่วยกันโปรโมท นะช่วยกันโปรโมทค่ะ
ลงมาก็
เดี๋ยวคุณวัฒน์ก็ถามนะคะลุงป้าก็ประสานกับ เอ่อพี่เน่งเองค่ะ
ยาพาราก็กินข้าวเลย ลุ้นจนลืมแบบจนลืมไม่ได้ขอนั่นโอ้ หลุดก็มันจะโก้โก้มา ที่ไปที่เลยก็แค่แบบ
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาสองใบละของใครของลุงบอก
ไข่กลกหน่อย ก็ทอดไว้งั้นไงเวลาคนมาเอาใหม่จะได้ไม่ต้องดาว
ไม่ต้องดาว
อืม นี่นะคะตี
ไม่เกี่ยวกับล็อก
สิบล็อกนี้นะจ๊ะไม่เกี่ยวจ้ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
นะของแอเดนก็จะเป็น
เสร็จแล้วนี่นะคะพี่
เอ่อโฉนดนะคะตอนนี้เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะหาอะไรช้อน
เหลือแค่เป็นโฉนดแดง
อ่า
ตอนที่นู่นก็มี นะเป็นโฉนดนะคะตัวแดงนะคะ
เสร็จแล้ว
ตอนที่ ก็เดี๋ยว
นี่นะคะ
ก็เรียกว่าเสร็จนะ
ต่างคนต่างไร่ขายที่กัน
กระโดดไปช่องป้าไทยบ้านเลยนะคะทั้งเก้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเอฟ
ถึงชั่วโมงแล้วนะคะ
ซี นะ